สวัสดีครับ แว่นปากคลอง on YouTube Channel วันนี้ก็จะพามาเที่ยวที่ งานวันพ่อแห่งชาตินะครับที่มิวเซียมสยามแห่งนี้วันนี้ก็จัดงานเป็นวันที่สองแล้วจัด งานจะจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้มาอยู่ที่ด้านหน้าของมิวเซียมสยามแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการจัดแสดงบูธต่างๆแล้วก็ การแสดงของกลุ่มนิสิตนักศึกษาแล้วก็นักเรียนวัย ช่วงของวัยวัยรุ่นนะฮะหรือว่าวัยใสของเรานั่นเองกับงาน ที่มีชื่อว่า วัยใสปล่อยพลังปังสุดใจนะครับที่มิวเซียมสยามแห่งนี้ บรรยากาศภายในด้านหน้าของมิวเซียมสยามนะครับ ก็จะเห็นว่ามีนักเรียนนิสิตนักศึกษาต่างๆก็มาเดินชมงานกันเป็นจำนวนมากแล้วก็ มีการแสดงบนเวทีอันนี้เป็นวงปี่พาทย์นะครับของนักเรียน เอ่อไม่แน่ใจว่าของสถาบันไหนแต่ว่าเป็นกลุ่มวงดนตรีปี่พาทย์นะฮะเล่นเพลงได้ไพเราะมาก ก็จะมีอาหารจำหน่ายเป็นบางส่วนนะครับ ก็สามารถมาเดินชมกันได้วันนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกธันวาคมนะครับตอนนี้ก็ยังทันนะฮะยังมีอีกเวลาอีกหลายวัน ก็จะเห็นว่ากลุ่มนิสิตนักศึกษาหรือว่าวัย วัยรุ่นต่างๆก็เตรียมตัวมาโชว์ปล่อยของกันนะครับ มีการแต่งกายต่างๆสวยงามมาก ก็สามารถ พาบุตรหลานหรือว่า นักเรียนนิสิตนักศึกษาก็หรือว่าประชาชนทั่วไปก็มา เดินชมกันได้ภายในงานนี้นะครับ ที่มิวเซียมสยามแห่งนี้กับงาน วัยใสปล่อยพลังปังสุดใจ ก็น้องๆก็เตรียมตัวจะขึ้นเวทีเป็นรอบต่อไปเห็นเดินมาตั้งแถวรอเตรียมพร้อมไว้แล้ว ก็จะเห็นว่ามีจุดคัดกรองอยู่ก็ก่อนเข้างานนะครับก็มาต้องมาลงทะเบียนกันก่อน ก็สามารถเดินทางโดยใช้ รถไฟฟ้า mrt สถานี มาขึ้นที่สถานีสนามชัยหรือว่าทางออกที่สองได้ครับ มาขึ้นที่หน้ามิวเซียมสยามได้เลยโดยตรงแล้วก็ใช้ จุดคัดกรองหน้ามิวเซียมสยามเข้า จะไปเข้าจุดคัดกรองตรงฝั่งหน้าข้างของสถานีตำรวจนครบาลพระราชวังก็ได้ ก็สามารถเดินชมนิทรรศการด้านข้างของมิวเซียมสยามมาเข้า งานได้เช่นกัน กับบรรยากาศงานวันพ่อแห่งชาตินะครับถนนสนามชัยหน้า มูลนิธิของ วัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับ ก็มีงาน ยาวจนไปถึงหน้าพระบรมมหาราชวังท้องสนามหลวงกันเลยทีเดียว ที่เห็นข้างหน้าก็เป็นทางขึ้นของ mrt นะครับสายสายสีน้ำเงินสถานีสนามไชยอีกทางหนึ่ง จะขึ้นหน้าข้าง โรงเรียน วัดราชบพิธนะครับให้อยู่ตรงข้ามกับมิวเซียมสยามแห่งนี้ ด้าน ริมรั้วของมิวเซียมสยามแห่งนี้ก็จะจัดนิทรรศการต่างๆเป็นบูธนะฮะสามารถไปเดินชมกันได้โดยใช้ทางเข้าที่ของหน้า ด้านหน้าข้างโรงครับสน.พระราชวังได้ครับ ก็จะเป็นจุดคัดกรองอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นย้อนยุคงามอย่างไทยจะเป็นเสื้อผ้าไทยนะฮะ
ท่านเจ้าของรถฮอนด้าโมบิลิโอสีขาว
อันนี้ก็เป็นสภาเด็กกทมนะครับ
ทะเบียนกไก่จอจานหนึ่งเก้าประทุมธานี
มุมปล่อยพลังกายใจสร้างสรรค์ความสามารถ
ท่านเจ้าของรถโมบิลิโอสีขาว ทะเบียนกไก่จอจานหนึ่งเก้าประทุมธานี
อันนี้เป็นของสำนักวัฒนธรรมและก็กีฬาการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
ขอความกรุณาท่านไปขยับรถด่วนเลยนะคะ ท่านท่านเจ้าของรถทะเบียนกไก่จอจานหนึ่งเก้าประทุมธานี ขอเรียนเชิญท่านไปขยับรถด่วนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลักนะครับของ วัยใสปล่อยพลังปังสุดใจของมิวเซียมสยามแห่งนี้ อ่าก็เป็นเมื่อลงทะเบียนคัดกรองแล้วก็สามารถเดินมาเข้าทางประตูด้านหน้าได้นะครับ กับบรรยากาศภายในงานนะครับมิวเซียมสยาม ก็มีบูธมีกิจกรรมต่างๆให้มารับชมและก็แสดงความสามารถต่างๆนะครับ ส่วนด้านหน้าริมรั้วของมิวเซียมสยามแห่งนี้ก็จะเป็นนิทรรศการก็เป็นถนนเด็กเดินนะฮะก็ มาเดินดูเดินชมกันได้ ก็มีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะครับ ส่วนบูธนี้ก็เป็นของวาดภาพเหมือนแล้วก็ อ่านสร้างพลังสมองแล้วก็กิจกรรม ดี ไอ วาย นะครับก็สามารถมาชมกันได้ อันนี้ก็เป็นของสำนักวัฒนธรรมกีฬาการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครนะครับ บูธนี้ก็เกี่ยวกับสุขภาพนะครับทดสอบสมรรถภาพทางกาย ใส่ใจสุขภาพโดย อ่า เขาเรียกว่าอะไร กรมการกีฬาและกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นเกมให้อ่าสามารถเล่นกันได้นะครับ อ่าปาเป้า เกมมาให้ปล่อยพลังกายนะครับมามามาชมชมกันได้ อันนี้ก็เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆครับ
ได้ก็ได้รางวัลนะคะปาได้นะคะ
เตรียมตัวให้พร้อมอ่า ฝึกสมาธินะครับ เกือบไปนะโอ้โหเกือบเข้าเป้า กลุ่มนักเรียนก็มารอเข้ารอเข้าแถวเพื่อเข้าชมนิทรรศการนะครับ อ่าแป๊บนึงจ้าน้องมาเลยแล้วไม่ยังทันยังทันจ้า อ่าเชิญได้เลยครับเชิญได้เชิญเล่นได้ครับผม โอ้ได้เบอร์หกครับ <laughs> ก็ยังไม่ค่อยแม่นกันเท่าไหร่ครับ โอ้ โอ้ได้เบอร์หกครับอีกดอกครับอีกดอกครับ โอ้เบอร์ห้า ก็สามารถมาปาเป้าฝึกสมาธิฝึกความแม่นยำกันได้นะครับที่บูธนี้ ก็สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาตินะครับมิวเซียมสยามถนนคนเดินไอ้ถนนเด็กเดินนะครับ อ่าส่วนนี้ก็จะเป็นจุดจุดคัดกรองนะครับข้างอ่าสน.พระราชวังหรือ บริเวณถนนด้านหัวถนนสนามชัยครับปากคลองตลาด ก็สามารถมาเดินชมงานได้นะครับที่มิวเซียมสยามแห่งนี้กับงานวันพ่อแห่งชาติถนนสนามชัย ไล่ยาวจนไปถึงท้องสนามหลวงพระบรมมหาราชวังนะครับในช่วงกลางคืนก็มี การเปิดไฟประดับแสงสีสวยงามมาก ก็มีให้เดินหลายจุดนะครับเราก็มาเดินจนชมกันได้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกธันวาคมนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามกับงานวันพ่อแห่งชาติ ก็ไปทางขึ้นของรถไฟฟ้า mrt สายสีน้ำเงินอีกอีกทางหนึ่งนะครับทางขึ้นที่สามนะครับจะเป็นทางขึ้นหลักจะเป็นกระไดเลื่อนทั้งทางขึ้นและทางลงนะครับ เดี๋ยวก็มาเดินเรามาชมแผนผังการจัดงานวันพ่อแห่งชาตินะครับ อีกครั้งหนึ่งตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ หรือว่าวันชาติและวันพ่อแห่งชาตินะครับประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ ก็มีจุดการแสดงหรือโชว์นิทรรศการต่างๆหลายจุดมากมายหลายหน่วยงานครับทั้งของภาครัฐและเอกชน ถนนสนามชัย ก็อย่าลืมมาเดินเที่ยวชมกันนะครับกับงานวันพ่อแห่งชาติ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับจะมาอัปเดตข่าวสารให้ทราบกันต่อไปขอบคุณครับ